สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
ขอเชิญร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุนบุญ สร้างพิพิธภัณฑ์บารมีหลวงปู่ทิม ตำนานกำเนิดพระผงพรายกุมารที่จังหวัดระยอง โดยร่วมบุญบูชาพระขุนแผน ผงพรายกุมารปี สิบ ถึงปี สิบแปด หลวงปู่ทิม บูชาองค์ละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วแต่ความสวยงาม หรือร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอื่นๆที่มีของกรุจาเมง ลูกชายบุญธรรมหลวงปู่ทิม สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่สุรินทร์เดชอุดม อาจารย์นวะ ลูกชายจาเมง โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด หก สี่ แปด เก้า สาม บก.ใหญ่สยามชน โทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สาม สี่ แปด อาจารย์ทัศน์พระสมุทร โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก หก หก
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ พัทลุงเปิดศึกวอลเลย์บอลเยาวชน PEA Domestic Power รอบคัดเลือกภาคใต้คึกคัก โดยมีทีมเข้าร่วมทั้งสิ้น สามสิบสาม ทีม แบ่งเป็นทีมชาย ยี่สิบสี่ ทีม และทีมหญิง เก้า ทีม รวมเยาวชนกว่า หกร้อย คน เข้าร่วมการแข่งขันเพื่อชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ โรงยิมเนเซียม หนึ่งพัน ที่นั่ง สนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุง และโรงยิมเนเซียม โรงเรียนพัทลุง นายรัฐศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน PEA Domestic Power ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปีที่ สี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด รอบคัดเลือกภาคใต้ ซึ่งจัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ โดยมีนายสุรัตน์จรณโยธิน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุง กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ซึ่งมีนายสุรเชษฐ์สุทธิกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอื่นๆ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีทีมเข้าร่วมทั้งสิ้น สามสิบสาม ทีม แบ่งเป็นทีมชาย ยี่สิบสี่ ทีม และทีมหญิง เก้า ทีม รวมเยาวชนกว่า หกร้อย คน ตัวแทนของ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ เข้าร่วมการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย อายุไม่เกิน สิบแปด ปี รอบคัดเลือกภาคใต้ เพื่อชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงกล่าวว่า การจัดการแข่งขันครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นเวทีส่งเสริมทักษะกีฬาให้กับเยาวชนไทย แต่ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด และเป็นแนวทางสร้างแรงบันดาลใจสู่การเป็นนักกีฬามืออาชีพในอนาคต ซึ่งจังหวัดพัทลุงมีความพร้อมทั้งด้านบุคลากร สถานที่ และสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมกีฬาระดับภูมิภาค การแข่งขัน พี อี เอ Domestic Power นับเป็นเวทีสำคัญที่เคยสร้างนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยหลายคนในอดีต และในปีนี้ จังหวัดพัทลุงมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันในระดับภาคใต้ ทั้งนี้ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถานศึกษาในจังหวัดพัทลุง ที่ร่วมกันผลักดันให้การแข่งขันครั้งนี้ดำเนินไปอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย เพื่อเยาวชนไทยแข็งแรง สร้างพลัง สร้างอนาคตด้วยกีฬา สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุง ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง